สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ เจอเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งนะคะ ช่องเก้งถูกรถสวยจริงนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตรงปกไม่จกตาแน่นอน ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถที่น้ำหนึ่งคัดสรรคัดเกรดมานะการันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเล่มไม่มีชำรุดสูญหายด้วยนะคะ น้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคันเลย มาเริ่มจากด้านหน้าค่ะ คันนี้นะคะ ด้านหน้าได้เป็นกระจังหน้าเดิมจากโรงงานนะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน ป้ายทะเบียนคอระฆังลอลิง สองสี่แปดหก กรุงเทพมหานคร ได้เป็นไฟฮาโลเจนกรอบไฟสวยๆ คันนี้รถสิบกว่าปีแล้วนะคะ น้ำหนึ่งก็ทำความสะอาดนะ ขัดไฟให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถือว่าสภาพโอเคนะคะ ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน ผ่อนยาวๆได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลย คันนี้ปรับสภาพเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวปล่อยถึงมือลูกค้า น้ำหนึ่งจะปรับสภาพให้อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นโฉมด้านหน้ากระจังหน้าค่ะ สภาพสวยสีบรอนซ์เงิน คันนี้นะคะ ได้แม็กเป็นแม็กขอบ สิบหก นิ้ว แม็กเดิมจากโรงงานด้วยนะคะ แม็กซีรูนะคะ เดี๋ยวในส่วนของยางก่อนจะปล่อย น้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของยางให้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะ ไฟด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงซุ้มล้อนะคะ อยู่ข้างแก้ม ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้าง สีเดียวกับตัวรถที่เปิดด้านนอกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน ในส่วนของฟิล์มตรงนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูแลนะคะ ถ้าไม่มีฟิล์มเดี๋ยวน้ำหนึ่งติดฟิล์มให้ ไปดูภายในกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นกุญแจของเขานะคะ จะเป็นทรงนี้ ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นคุมโทนสีดำเนาะ ได้เป็นเบาะหนังค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยคันนี้ให้ถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมดสองใบด้วยนะคะ พวงมาลัย power สามก้าน คอนโซลนะคะ ก็โอเคค่ะ สภาพสวย เป็นพลาสติกเนาะ เนี่ยค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์เลย รุ่นนี้โฉมนี้เนาะ ก็มาตรวัดนะคะ หน้าปัดจะอยู่ตรงกลางของคอนโซล เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถให้ทุกๆท่านได้รับชมเลขไมล์ไปพร้อมๆกัน แล้วก็รวมไปถึงเดี๋ยวไปฟังห้องเครื่องกันด้วย อ่ะ ก่อนอื่นมาดูข้อมูลรถกันค่ะ คันนี้นะคะ โตโยต้า วีออส ราคาตั้งขาย สองแสนหกหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบสอง อ่า ภาระผูกพันในวันจำหน่ายไม่มี คันนี้เป็นลำดับที่สองนะคะ เป็นลำดับที่สอง ไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน กิโลกว่าหนึ่งแสนสามพัน กิโลกว่าๆนะคะ ก็คอนโซลด้านหน้าแอร์เย็นเฉียบเลยนะคะ เครื่องเสียง
I like my own company.
อ่า เสียงดังฟังชัดนะคะ แอร์เย็น เสียงดังฟังชัด แอร์เป็นแบบหมุนอนาล็อกนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ คันนี้มาพร้อมกับ อ่า นี่ มี มีแผ่นยางรองมาให้เรียบร้อยด้วย ด้านข้างนะคะ ในส่วนของตรงนี้ อ่ะ น้ำหนึ่งให้ดู เนี่ยค่ะ รอยเมคอาร์คเดิมๆสวยๆเลยเนี่ยค่ะ รอยเดิมสวยๆ คันนี้ด้านข้างไม่ได้ชนมานะคะ ไม่มีชนหนัก นี่ก็ อ่า เนี่ยค่ะ ให้ดู ซีลซิลิโคน ประตูนะคะ คันนี้สภาพสมบูรณ์ค่ะ เราคัดเกรดมานะคะคันนี้การันตีไม่มีชนหนักกระจกเดิมรอบคัน ในส่วนของฟิล์ม เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของฟิล์มให้คันนี้ไม่ได้มีฟิล์มนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ในส่วนของกระเป๋าใส่เอกสารมีทั้งสองเบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ได้เป็นเบาะหนังสีดำ อ่ะให้ดู รอยอาร์คเดิมๆจากโรงงาน นี่เลยนะคะ เดิมๆจากโรงงาน สภาพสวยค่ะ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน เดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตนะคะ ไปเปิดห้องเครื่องด้านหน้า แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระให้ทุกๆท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันด้วย คันนี้สามารถจัดยอดได้นะคะ จัดยอดได้ จัดยอดได้เต็ม สามารถจัดยอดได้เต็มเลย เครดิตดีฟรีดาวน์รับรถกลับทันทีเลย เอามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ นี่ห้องเก็บสัมภาระ น้ำหนึ่งขอเริ่มจาก แผ่นยางรอง <laughs> มาอยู่ด้านหลังอ่ะขอเริ่มจากในส่วนของตัวน็อตก่อนละกัน เนี่ยค่ะ น็อตด้านหลังซีลซิลิโคน มาดูได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะคะ ใครมาไม่ถูกก็แอดเบอร์มาได้ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า หรือว่า ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นี่นะ รอยน็อต รอยอาร์คเดิมๆ ร่องน้ำ สภาพสวย คันนี้เดิมค่ะ อ่ะ นอกจากมีเนี่ยค่ะ มีถาด รองมาให้ด้วย แล้วก็ อ่ะ ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ ก่อนปล่อยน้ำหนึ่งดูแลให้ น้ำหนึ่งใส่ให้นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งใส่ เอ่อ ยางอะไหล่ให้นะคะ อันนี้ให้ดูในส่วนของ ซีล ซิลิโคนสีไข่ไก่ อันนี้เดิมนะคะ ให้ดูด้านหลังว่า เป็นเอ่อเดิม เนี่ยค่ะ อยากดูรายละเอียดตรงไหนนะคะ ทักไลน์มาหาน้ำหนึ่งได้นะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะให้ดูนะคะ ถ้าใครอยู่ไกลเนาะ ก็วิดีโอคอลคุยกันได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยู่ใกล้ๆสะดวกเดินทางมาดู น้ำหนึ่งให้มาดูเลยดีกว่านะคะ มาดูเลยว่าของเรานะคะ เต็นท์เพชรยนต์นะคะ มีความเชื่อถือมากๆเลย เราเปิดไป ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ เปิดมาถึง ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้ก็ขี้นก อันนี้ขี้ เอ้ยไม่ใช่ขี้นกสิ แมลง อันนี้จะเป็นแมลงนะคะ นี่เห็นไหมมันไปได้ อ่ะ มาดูต่อค่ะ มาดูฝั่งนี้ มาดูด้านข้างฝั่งนี้ นี่ ในส่วนของขี้ฝุ่นอะไรต่างๆ เดี๋ยวตรงนี้น้ำหนึ่งเก็บ รายละเอียดให้นะคะ ทำความสะอาดให้ นะคะ ภายใน มาดูฝั่งนี้อีกที่หนึ่ง สภาพสวยมาก อันนี้ก็นะคะ ใครที่กำลังมองหารถเนาะ อ่า ให้อ่าลูกๆหลานๆขับไปโรงเรียนนะคะ หรือว่าขับไปซื้อของแต่ขับทางไกลได้นะคะ สะดวกสบายผ่อนสบายๆเลยนะคะ ผ่อนสบายๆ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์รับรถกลับได้ทันที ช่วงนี้ก็ใกล้หน้าฝนแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูในส่วนของ ข้อมูลรถให้นะคะ คันนี้เป็น เนี่ยค่ะ อ่า น่าจะเป็นเจ้าของเดิมเป็นพลอากาศ เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงขับ อ่า คันนี้เดิมเป็นชื่อเป็นผู้หญิงขับนะคะ เป็นผู้หญิงขับมือที่สอง คันนี้นะคะ เจ้าของมือเดียวนะคะ แต่จะเป็นเพชรยนต์ก่อนแล้วถึงจะเป็นลูกค้า ในเล่มอาจจะเป็นลำดับที่สาม แต่จริงๆแล้วคือลำดับที่สองนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน ใครที่กำลังมองหาคันนี้สภาพสวยเนี่ยค่ะ ก็เครื่องนะคะ วี วี ที ไอ นะคะ สี่สูบ เดี๋ยวก่อนถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ให้ก่อนนะคะ แล้วก็ในส่วนของของเหลวนะคะ ในเรื่องของของเหลวน้ำหนึ่งดูแลให้นะคะ พวกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ในส่วนของนี่ค่ะเบ้าโช้คนะคะ อ่ะ ร่องรอยเมคอัพเดิมๆ ไม่มีชนหนักถึงคานหม้อน้ำด้านหน้านะคะ ก็อาจจะมีเฉี่ยวบ้างตรงนี้เราเก็บรายละเอียดให้เป็นเสน่ห์ของรถมือสองเนาะ แต่ว่าถ้ารายละเอียดชนหนักถึงคานหม้อน้ำหรือว่าโครงสร้างพลิกคว่ำคันนี้การันตีไม่มีแน่นอน คันนี้ไม่มีแน่นอนค่ะ สภาพเดิมสภาพสวย แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพสวยอยู่เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน ผ่อนยาวๆถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิม คันนี้ไม่ได้ดอดไม่ได้ถอดฝากระโปรงทำสีเลยนะคะ สภาพสวยจริงๆ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ Toyota Vios ปี สองพันสิบสอง หนึ่งจุดห้า อี คันนี้ราคาตั้งขาย หกแสนเก้าหมื่น สอง เอ่อ หก สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เอาใหม่นะคะ คันนี้นะคะ สรุปนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ราคาตั้งขาย สองแสนหกหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ อ่า ห้าพัน เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูดอกเบี้ยพิเศษให้ คันนี้สามารถจัดยอดได้เต็มนะคะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะคะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ผ่อน เอ่อ กู้คนเดียวได้นะคะ กู้คนเดียวได้ แต่ถ้าใครเพิ่งทำงานนะคะ ขอให้ผ่านโปรก่อนนะคะ สามเดือน สี่เดือน ขอให้ผ่านโปรก่อนนะคะ หรือว่าถ้าทำจากที่เก่าต่อเนื่องก็ตรงนี้ได้นะคะ มาคุยกันได้ปรึกษาได้โทรก็ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า หรือว่า ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม แอดไลน์เบอร์นี้ได้ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ